สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TH Music Review รวบรวมรีวิวและความคิดเห็นนานาชาติที่มีต่อเพลงไทย สำหรับคลิปนี้จะเป็นเพลงซูลูปาก้าตาปาเฮ จาก The Moon Will Always Be With Me ซึ่งเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังสนุกเลยทีเดียว ในส่วนของคอมเมนต์นั้นก็มีความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่น่าสนใจมากมาย เราไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่า จากอาร์เจนตินา ฉันชอบเพลงนี้มาก ตั้งแต่รู้จักเพลงนี้ ฉันก็หยุดฟังไม่ได้เลย สวัสดีจากอาร์เจนตินา คอมเมนต์ถัดมาจากเวียดนาม เพลงดีมากๆ ต่อไปเป็นคอมเมนต์จากอเมริกา บอกว่า ฉันเปิดฟังวนแต่เพลงนี้มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว เพราะว่าฉันชอบมากเลยเพื่อน ทำผลงานดีๆต่อไปนะพี่น้อง ต่อไปจากอินโดนีเซีย รักเพลงนี้ ถึงแม้จะไม่เข้าใจเนื้อเพลง ฉันฟังเพลงนี้ตลอดทุกวันเลย เมโลดี้ไพเราะ สวัสดีจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมา ฉันดีใจที่ได้เจอเพชรเม็ดงามนี้ และตอนนี้ฉันก็หยุดฟังไม่ได้เลย ฉันชอบมากจริงๆ คอมเมนต์ถัดไปครับ ปกติฉันไม่ค่อยได้ฟังเพลงไทยนะ แต่เพลงนี้ดีมาก ฉันจะเอาไปใช้ในคลิป TikTok ของฉัน ความเห็นต่อมาจากชาวกัมพูชา จากกัมพูชา ฉันชอบเพลงของคุณ คอมเมนต์ถัดไป รักเพลงนี้ หยุดฟังไม่ได้เลย ฟังตอนเช้าเพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดีที่สุดของวัน ความคิดเห็นต่อไปเลยครับ คุณเป็นนักร้องไทยคนโปรดของฉันตอนนี้ คอมเมนต์ต่อไป เป็นเพลงที่เพราะอะไรแบบนี้ ความเห็นต่อมาจากเกาหลีนะครับ ประเทศไทยมีเพลงดีๆเยอะเลย รวมถึงวัฒนธรรมด้วย ฉันรักประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาจากอินเดียครับ บ้าแล้ว ราวกับมันละลายอยู่ในหูฉัน รักจากอินเดีย ต่อมาครับ เพลงนี้ยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นถัดไป ฉันฟังเพลงนี้ทั้งวันทั้งคืน นี่จะเป็นเพลงโปรดของฉันตลอดไป ฉันไม่เข้าใจความหมายของเนื้อเพลง แต่ฉันก็ชอบมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาจากอินโดนีเซีย เพลงดีมาก มีความหมายอยู่ในทุกๆท่อนเพลง มันเพราะมาก ตอนที่มีสาวส่งเพลงนี้มาให้ ฉันมีความสุขมากที่ได้ฟัง ขอให้รักของเราคงอยู่ตลอดไป ดวงจันทร์ไม่สามารถส่องแสงได้โดยปราศจากดวงดาว ขอบคุณนะ อิอิ รักเธอนะ สวัสดีจากอินโดนีเซีย 18 เมษายน 2022 ต่อมาเป็นคอมเมนต์จากชาวเวียดนามครับ เห็นพี่นุ่นใช้เพลงนี้บน Instagram แล้วนุ่มนวลมาก ทำให้ฉันต้องมาฟังเพลงเต็มๆบน YouTube มันดีมากที่ฉันได้รู้จักเพลงนี้ ถัดมา ขอบคุณสำหรับคำแปลด้วยความนับถือ ต่อไปเลยครับ โอ้ หูฉันตกหลุมรักไปกับทำนองของเพลงนี้ ฉันไม่รู้เนื้อเพลงไม่เข้าใจความหมายแต่ฉันชอบเพลงนี้ ถัดไปเป็นคอมเมนต์จากอินโดนีเซียครับ สวัสดีจากอินโดนีเซีย แม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจความหมายของเพลงนี้แต่ฉันฟังอยู่ตลอดเวลา <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า น่ารักมากฉันว่ามันคล้ายๆเพลง K-pop อยู่ หวังว่าเพลงนี้จะดังไปทั่วโลกยินดีด้วย ต่อมาคอมเมนต์จากจีนครับ เพลงเพราะฉันชอบมาก ความเห็นต่อมาจากอินเดีย ฉันเพิ่งฟังเพลงนี้บน Instagram และตอนนี้ฉันก็เลยมาอยู่ที่นี่ ถึงฉันจะไม่เข้าใจเนื้อเพลงแต่ว่าอารมณ์ของเพลงช่างดีงาม ฉันเพิ่งเจอช่องนี้ พูดจริงๆนะมันดีมากที่ฉันได้เจอ เพราะเพลงอื่นๆของคุณก็ดีมากๆจุ๊บๆจากอินเดีย ต่อไปความเห็นจากอินโดนีเซีย รักจากอินโดนีเซีย ทุกเพลงของคุณมันดีมาก มันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตกหลุมรักกับใครสักคน คอมเมนต์ต่อมา เพลงนี้เพราะมากๆฉันเพิ่งได้ยินมาจาก TikTok และอยากร้องตามแต่ฉันไม่รู้เนื้อเพลง ไม่เป็นไรรักเพลงนี้มันคือผลงานชิ้นเอก ต่อมาคอมเมนต์จากฟิลิปปินส์ สวัสดีฉันอยากรู้ชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม เป็นเพลงที่เพราะมากรักจากฟิลิปปินส์ สำหรับคอมเมนต์นี้นะครับเอาจริงๆคนไทยก็ยังแปลชื่อเพลงไม่ออกเลยนะฮะ คอมเมนต์ต่อไป ฉันรักเพลงนี้มากตกหลุมรักเมโลดี้และอารมณ์เพลง ขอซับอังกฤษด้วยเถอะ ต่อมาเป็นความเห็นจากอินโดนีเซียครับ ฉันไม่ค่อยอินกับเพลงไทยแต่ว่าเพลงนี้ทำให้ฉันเปลี่ยนมุมมองที่ต่างไป รักจากอินโดนีเซีย ความเห็นต่อมาจากเวียดนามครับทำไมฉันเพิ่งรู้จักเพลงนี้นะเพลงดีมาก ความเห็นถัดมา ว้าวเพลงเพราะมากใครก็ได้ช่วยแปลชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อยสิ คอมเมนต์ต่อไป ภาษาอะไรหรอเพลงนี้ไพเราะมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ ใครสักคนใน TikTok ทำให้ฉันมาที่นี่เพราะว่าเพลงดีมาก ไม่ใช่ว่าฉันเพิ่งเคยฟังเพลงไทยครั้งแรกหรอกนะ แต่เพลงนี้มีอารมณ์เพลงที่ต่างออกไป โอ้ my god ต่อมาเป็นคอมเมนต์จากมาเลเซีย สวัสดีจากมาเลเซียเพลงนี้สดใสมาก คอมเมนต์ถัดมาจากอินโดนีเซีย เพลงเพราะฉันมาจากอินโดนีเซีย รักเพลงของคุณ ต่อมาเป็นความเห็นจากชาวลาวครับ เพลงดีมากๆๆตามมาจาก TikTok ขอบคุณที่ทำเพลงดีๆแบบนี้ จะติดตามผลงานต่อไปเด้อ FC จากลาว ต่อมาจากเวียดนามครับ ฉันเป็นคนเวียดนาม ถึงแม้จะไม่เข้าใจเลย แต่ฉันก็ยังติดอยู่กับเพลงนี้ คิคิคิต่อมาเป็นความเห็นจากอินโดนีเซีย ฉันมาจากอินโดนีเซีย ฉันรักเพลงนี้ ความคิดเห็นต่อมาครับ รักเพลงนี้จากมาเลเซีย คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันมาจากฟิลิปปินส์ ชอบเพลงนี้ ไม่มีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษหรอ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ